นะครับ เราจะแวะร้านคิ้วคาเฟ่ก่อนนะครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับนะสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับนี่ช่วงเช้านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ ไป ตัดใบข้าวกันนะครับนะ แล้วก็ดูว่าอันไหนควรตัดไม่ตัด เพราะว่า อันไหนหญ้าเยอะก็จะตัดเหมือนเดิมแล้วครับนะโอเคครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศไปด้วยนะครับนะครับ ท้องฟ้าในยามเช้าครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ท้องฟ้าสวยงามรุ่งอรุณยามเช้านะครับผม นะครับพระอาทิตย์ยามเช้าสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าๆทุ่งนานะครับ พาเดินลงไปดูด้วยนะครับ ดูข้าวไปด้วย นี่นาของเรานะครับ นี่ก็ ออกบ้างไม่ออกบ้าง จริงๆมันออกหมดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็คือ ข้าวมันตาย อันนี้ตัดไปแล้วนะครับกำลังขึ้นมาถอดยอดขึ้นมาสูงเลยนะครับ ถอดยอดขึ้นมาสูงนะครับ พอได้อยู่นะ เห็นไหมครับ จะเห็นข้าวขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนแรกไม่เห็นข้าวนะครับ ตอนแรกมีแต่หญ้าเลย นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ถอดยอดขึ้นมาแล้ว นี่สวยงาม นะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปเรื่อยๆเพราะว่า จะไปตัดตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงโน้นยังไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับขนาดตัวตัดสั้นนะครับ ขนาดตัดสั้นก็ถอดยอดแล้วเด้อนะฮะ ถอดยอดแล้ว นี่ก็ตัดใหม่ก็ถอดยอดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับถอดยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ จริงตัดวันสองวันก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่ ไอ้วันนึงมันก็ถอดขึ้นมาแล้วหลายยอด แต่ว่าไอ้นี่มันก็ ที่เห็นอยู่นี้ก็ประมาณสัก 4-5 วันได้นะครับ 4-5 วัน เพราะว่าตัดวันเสาร์วันนี้ถ่ายทำวันศุกร์ฮะ ก็ 4-5 วันได้ นะครับ ฝั่งนี้ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับข้าว ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกเลยเลยกันนะครับตัดตรงนี้ออกเลยแล้วกันนะครับตัดตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเดินขึ้นไปตัดข้างบน นะครับเดี๋ยวตัดตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเดินตัดข้างบนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยทยอยลงมา วันนี้ก็ไม่รู้จะตัดจะเอาหญ้าหรือเปล่า นะเพราะว่าลืมคาดกวาดมือเสือนะครับลืมคาดมือเสือกวาด หญ้ามา เพราะว่ามันตื่นเช้าเกินไปมันก็เลยแบบ สับสนนิดหน่อย <laughs> โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยก็สูงๆอย่างเงี้ย ก็เอาไว้ก็ มันก็จะมีปัญหานะ เพราะว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมันถึง มันล้มมันก็จะล้มมันได้ตัดไปเมื่อวันนั้นแหละที่มาตัดช่วงหัวค่ำอันนี้ก็เริ่มขึ้นถอดยอดแล้วนะครับ ถอดยอดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยตั้งต้นแล้วนะครับ ตั้งต้นแล้ว ข้าวมีบ้างไม่มีบ้างครับตรงนี้แบบ มีแต่หญ้าเลย เนี่ยนะครับยังไม่ขึ้น นะครับ ก็ถอดขึ้นมาแล้วแหละนะครับผม ประมาณนั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้สักหน่อย ไม่ได้หรอกตอนเย็นจะไปร้อยเอ็ดนะครับไปหาลูกนะครับมันจะไม่ได้อยู่ ถ้าเรามาแล้วเนี่ยก็ ช่วงเช้าวันนี้ไม่มีภาระมากมายเพราะว่าไปโรงเรียนนักเรียนก็ไม่ได้มาโรงเรียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ วันเนี้ย นะฮะจะมีงานที่โรงเรียนแล้วก็มีประครูมาประชุม100 กว่าคน รวมเขตด้วย นะฮะกันก็มีงาน ใหญ่พอสมควรเตรียมงานไว้แล้วเมื่อวานแต่วันนี้ก็ไปเก็บรายละเอียดแล้วก็ช่วงบ่ายก็มีการประชุมนะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆสวยๆงามๆโอเคเราลงมือตัดกันเลยดีกว่านะครับเสียเวลามาเยอะแล้วกับการถ่ายคลิปพอดีถ้าไม่ถ่ายมันก็ไม่มีคลิปออกอากาศนะก็อยากจะออกเล่นๆไปเผื่อมีคนรับชมนะครับผมโอเคครับ แล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้ด้วย นะฮะก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับก็มาถึงตรงนี้ตรงที่ตัดไปก่อนหน้านี้แล้วก็ ฝั่งโน้นนะครับ เอาเฉพาะตรงที่มีหญ้าเยอะๆนะครับตรงที่มีหญ้าเยอะๆเราก็จะตัดออกก่อนเพราะว่าเย็นนี้จะไปหาลูกที่ร้อยเอ็ดนะครับผมนะ นี่ครับกำลังตั้งยอดสวยๆนะครับเดี๋ยวจะไปกวาดเอาหญ้าก่อน เห็นไหมครับก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับข้าว ขึ้นมาสวยเลยนะครับนะถ้าดูจาก สายตานี่จะสวยแต่ถ้าก้มลงดูดีมันดูดีๆมันก็ เพิ่งจะถอดยอดขึ้นมาแหละนะครับอันนี้ก็เพิ่งกำลังยาวเลย กำลังยาวกำลังเขียวสวย ตอนที่เคยมีหญ้าตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> แต่หมายถึงว่าหญ้ามันมองไม่เห็นเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นนะประมาณนั้นแต่ก็มองดูแล้วก็จะเห็นว่ามี ยอดข้าวขึ้นมานะครับนะ ฝั่งนี้ด้วย นะก่อนจะไป เอาหญ้าขึ้นรถนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปกวาดหญ้ากันถึงแม้จะไม่มีไม้กวาดมาก็ตามแต่อย่างน้อยเรามีถุงมือนะครับเรามีถุงมืออยู่ นะครับ วันนี้จะเอาได้เท่าที่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีไม้กวาดแต่ว่าเราจะ เอาเท่าที่ได้ก็พอนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรก่อนกลับบ้าน นะครับตรงนี้ขนาดว่าตัดไม่สุดนะครับนี่มีหญ้าขึ้นมาบ้างแล้วแต่ว่าต้นข้าวสูงท่วมนี้แล้วนะครับ หญ้าอยู่นี่ต้นข้าวอยู่นี่เห็นหรือยังครับว่า ต้นข้าวมันจะขึ้นมาก่อนเลยนะครับขึ้นมาก่อนศัตรูพืชต่างๆจะขึ้นมาตามนะครับเห็นไหมครับตั้งขึ้นมาเป็นโห ถ้ามือวัดก็ นี่เลยนะ เนี่ยแค่ไหนเราดูดิเกือบศอกครับ นะบางจุดก็ไม่ถึงศอกบางจุดก็ฝ่ามือนะครับดังนั้นหญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะครับข้าวมันจะมาก่อนแล้วนะครับเห็นไหมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าขยันแล้วก็ มีอุปกรณ์ ก็ลองตัดเลยนะครับสำหรับ ใครที่มีนะครับเพราะว่าจ้างเขามาถอนหญ้าก็วันละ300นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จ้างเขามาถอนจ้างเขามา ตำส้มเสริมเนี่ยก็วันละ300นะ ในหลายปี แต่ผมไม่เคยทำหรอกว่ามาทำเองกับคุณแม่นะครับหลายๆนาครับหมดไปหมื่น 20,000 30,000ก็มีนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ จ้างคนหมดไปหลายหมื่นแต่ขายข้าวขาดทุนก็มีแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันนะครับ อย่างว่าครับเกิดมาเป็นชาวนาก็ต้องทำพันวานะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีทางเลือกอยู่บ้างอยู่หรอกแต่ว่าเขาก็เป็นวิถีชีวิตอะเนาะไม่รู้จะพูดยังไง แต่ผมไม่ค่อยลงทุนมากหรอกครับก็เอาได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับส่วนใหญ่จะลงแรงครับนะ ส่วนใหญ่จะลงแรงเดี๋ยวปีนี้จะพ่นปุ๋ยทางใบดูนะครับนะ ฮะโอเคกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกัน อันนี้ก็หญ้าก็ขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นวันนั้นวันเสาร์อ่ะ ไม่กล้าตัดสั้นมาก เพราะว่ามือใหม่บางทีก็กล้าตัดสั้นอยู่หรอกแต่บางทีมันกะระยะไม่ค่อยถูก นะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้ได้หญ้าน้อยมากเพราะว่า ประมาณ1กระสอบกว่าๆ2กระสอบไหมเนี่ย เพราะว่ากระสอบกว่าๆนั่นแหละไม่ถึง2หรอกเพราะว่าไม่ได้เอา คาดไม้กวาดมานะครับไม่ได้เอาคาดมา <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนจะได้อาบน้ำไปทำงานนะครับ ก็ยังไม่สายอะไรหรอกตอนนี้7 โมงนะครับนะมาแต่ตี 5คิดดู สว่างโล่วันนี้ตี 5สว่างแล้วอ่ะไปเดี๋ยว7 โมงเองไปอาบน้ำก็ ไปก็ธรรมดาแหละเพราะว่าไม่มีอะไรวันนี้ นักเรียนก็ไม่ได้มาก็มาแค่ ครูแล้วก็จัดสถานที่เพื่อต้อนรับผอ.เขตแล้วก็เพื่อนครูสมาชิกครูในกลุ่ม ทั้ง11โรงเรียนมาทั้งหมด140กว่าคนโอเคครับไป เดินทาง อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้าอยู่ใต้คลิปนะครับมี ร้านแนะนำอยู่ร้านนี้แหละที่ซื้อมานะครับ ไป ทางไม่ค่อยดีหรอกครับนี่ดูเลย นะคงจะ กว่าจะหลุดตรงนี้ได้ก็โอ้ใช้เวลาเป็น10 นาทีอะนะครับนะไปครับเดินทางดีกว่า เนี่ยมันมีแต่หญ้าเขาขึ้นมา ถ้ามีรถเกตมาเกตน่าจะดีรถไถ มาไถให้มันเสมอกัน นะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับก็ได้ยากแค่นี้แหละนะครับนี่ ประมาณนี้ครับผมได้ประมาณนี้ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนทำงาน เดี๋ยวเราแวะร้านกาแฟสักแป๊บนึงครับค่อยไปครับ คือวันนี้มันชิลจริงๆครับวันนี้แบบมันเรื่อยๆครับ นะครับเราจะแวะร้านคิ้วคาเฟ่ก่อนนะครับ คิ้วคาเฟ่ อ๋อมาเจอครูแมนด้วยนะแบบไม่ได้นัดหมาย เปล่าหรอกครับจริงๆเรานัดกันมานะครับผม ครับผมก็ เดินทางก็ นัดกันครับวันนี้มาแวะที่นี่บ่อยนะครับตั้งแต่น้ำท่วมราศีสไลปีที่แล้ว ก็แวะกันมาเรื่อยฮะถ้าวันช่วงไหนมันชิลได้เราก็จะแวะกันนะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศร้านคือจริงๆเราแบบ ถ่ายบ่อยมากเลยนะร้านนี้ <laughs> แต่ว่ายอดวิวไม่ได้สูงอะไรเลยนะครับ เนี่ยบรรยากาศของร้านนะครับ มันเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับแต่ว่าเขาจะมีคาเฟ่ด้วยเขาเลยตั้งชื่อว่าคิ้วนะฮะ นี่เลย เนี่ยเลย มาแล้ว ของคุณแมนเขาอะไรนะ เอสเปรสโซ่เย็นนะครับของผมอเมริกาโน่ก็กินกาแฟดำนะครับนี่ จะบอกว่าร้านเขาเข้มข้นดีนะ ครับเข้มข้นดีนะน่ากินอยู่นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกันนะ <coughs> ก็มาถึงแล้ว แต่ก็ต้องถอดเสื้อออกก่อน <laughs> เพราะว่าจะไปทำงาน เดี๋ยวเอาตู้ลำโพงไป ติดตั้งก่อนตู้ลำโพง ดังนั้นแล้วก็ต้อง เอาเสื้อเก็บไว้นี่ก่อนเพราะว่าตอนบ่ายถึงจะได้ใส่ เสื้อยืดกันก็ได้นะครับ เก็บผ้าก่อน โอเคแล้วเราไป เอาของไปกันขนของไปนะครับเรามาดูทีมงานตั้งเครื่องเสียงนะครับนะ ดีเจปืนกับ ช่างถุงนะครับ
อะไรครับ
อันนี้สองคนก็อยู่นะครับนี่ทีม
นัดก็คูณมันสิมาเลย
เนอะน่าจะมาแต่10 โมงกันเนี่ยโอ้
มา7 โมงครับ
สองคนก็อยู่นะครับนี่สองคนโอ้ยมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ นี่ไหนถึงมือครูแมนบอกเลยนี่ โอ้นี่ไม่ไหวเลยไหนถึงมือครูแมนได้ไงนี่
ใส่มาสองคน
บอกแล้วอย่าให้ถึงมือกว้างอีหลีนี่ถ้ากว้างอีหลีจะอย่าให้แบก จะหนักกว่านี้
เอามาดูแลแล้วเนาะ แต่ว่า จังไหนคือมาหน่อยแท้สนวะ
นานๆจะมาเจอกันทีนะ หลายคลิปแล้วนะยังไม่ได้แบบว่ายังไม่เจอกว้างอย่างดีเลย
เป็นบ่
ตอนนี้เป็นไงบ้างทุกวันนี้
ก็ติดตามได้นะครับฟังอีหลี คลิปเก่าคลิปใหม่ก็เบิ่งให้นำเนี่ย
วันนี้ไม่มีเวลาเลยใช่ไหม
พอมี เงิน ซื้อขนมให้พี่ให้น้องกินแน่
เอาตามนั้นแหละครับ เอาทำงานก่อนแล้วกัน
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk.
แป้งทามาจากที่บ้านเพราะมาถึงโรงเรียน ที่ทำงานก็ไปขนของคนนี่เหงื่อก็ท่วมตัวเลยครับเนี่ย ก็เนี่ยเพิ่งมาตากพัดลมหายไปเนี่ยก็หายหมดเลยแป้ง เท้าก็เช่นกันดูสิ แย่เลยอายคนมากเลยแบบนี้เดี๋ยวจะต้อง เพิ่มสีสันหน่อย <laughs> เนี่ย ยังดีที่มีติดตัวนะครับ <laughs> ยังดีที่มีติดตัว แต่กว่ามันจะออกต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ นี่ครับเรียบร้อย เนี่ย จะได้ไม่อายชาวบ้านเขา เพราะวันนี้ครูมาเยอะครับ ครูมาเยอะ จะได้ไม่ต้องอายเขาเดี๋ยวว่ารองเท้าครูบ้านนอก <laughs> ครูบ้านนอกอย่างนี้แหละนะโอเค เอาละครับก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปร่วมประชุมนะครับ กับ คณะครูทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับนะโรงเรียนบ้านค้อนนเพชรเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับใกล้ถึงเวลาแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะไม่มีแต่แป้งทานี่แหละนะครับ <laughs> หน้าสดๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะสวมแมสทับหนวดอยู่นะครับเพราะว่าคนมาเยอะนะครับ แล้ววันนี้จะเดินทางด้วยนะครับไปหาลูกก็ต้องสวมแมสป้องกันไว้หน่อยนะครับเอาโอเคครับคลิปนี้สำหรับผู้จะให้ฟรีสไตล์เอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมบ๊ายบายนะครับ
See here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ครับ โอกาสนี้ก็คงจะได้เวลาอัน
Late at night,
เหมาะสมนะครับ เรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีและท่าน
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.